สวัสดีครับ ผมอาจารย์พัฒจาก Right CG นะครับ วันนี้จะพาไปดูโปรแกรมชื่อว่า Sculptris นะครับ Sculptris เนี่ยได้ถูก Zbrush ซื้อไปแล้วนะครับ แต่เราเองเนี่ยก็ยังสามารถจะโหลดมันมาใช้ได้อยู่นะครับ โหลดฟรีซะด้วย เราเข้าไปในเว็บไซต์เลยนะครับ fixologic.com/sculptris หรือว่าจะ search ใน Google ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เข้าไป มันจะมีหน้าตาโปรแกรมอยู่ แล้วก็มีฟรีดาวน์โหลดให้เรากดดาวน์โหลดได้นะครับ ให้โหลดมาเลย กดเข้าไปนะครับ เราก็จะต้องเลือกว่าเราใช้ Mac หรือว่า Windows แล้วก็เลือกไปนะครับ ผมจะเลือก Windows ต้องกด I agree ด้วยนะครับ ลืมไป Windows เสร็จแล้วใส่ name last name และ email address นะครับ ภาษาด้วยก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะง่ายที่สุด และให้เราเลือกด้านล่างด้วยนะครับ ว่าเราใช้ในอะไร Studio School ใช้ทำอะไร แล้วก็ใช้ในสถาบันที่ชื่อว่าอะไรนะครับ เสร็จแล้วกด Submit จากนั้นเราสามารถโหลดโปรแกรมนี้มาใช้ได้เลยนะครับ พอลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยเปิดขึ้นมาเลย หน้าตาโปรแกรมมันจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราฝึกจากใน Sculptris เนี่ยเราไปทำงานต่อใน Zbrush เนี่ยจะง่ายเลยนะครับ เพราะว่าการทำงานของมันหลักการมันเหมือนกันเลยครับ ไปดูการทำงานเบื้องต้นกันเลย อย่างแรกนี่นะครับ ให้เราคลิกขวา จะเป็นการหมุนกล้องนะครับ และให้สังเกตนะครับ มันจะมีเส้นตรงกลางอยู่ เส้นตรงกลางนี้ก็คือจุดกึ่งกลางของโปรแกรม ถ้าเราลองขีดลงไป มันจะขึ้นมาแบบ Symmetry นะครับ ซ้ายขวาเท่ากัน โดยที่เส้นนี้เป็นเส้นกึ่งกลาง Undo Ctrl Z นะครับ และโปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่มีขนาดเล็กกินทรัพยากรเครื่องคอมพิวเตอร์น้อยนะครับ เราสามารถจะลงกับเครื่องคอมที่มันรุ่นเก่าก็ได้ คอมที่สเปคไม่สูงมากก็ได้ นี่ก็เป็นข้อดีหนึ่งของมันนะครับ เป็นโปรแกรมขนาดเล็ก สามารถทำงานได้แบบคล่องตัว เมื่อเราหมุนกล้องได้แล้วนะครับ ก็จะต้องมีการเลื่อนกล้องและซูมเข้าซูมออก กด Alternate ค้างไว้นะครับ เป็นการเลื่อนกล้อง Alternate กดเมาส์ขวา เลื่อนนะครับ เลื่อนไปได้ทั่วเลย ถ้าจะซูม Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็เมาส์ขวา เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ซูมเข้าซูมออกนะครับ ถ้าเรากดเมาส์ซ้ายลงไปนะครับ มันจะปั้นให้นูนขึ้นมา ถ้าเรากด Alternate ค้างไว้ แล้วก็ปั้นลงไป มันจะยุบลงไปนะครับ ถ้าเรากด Shift ค้างจะเป็นการ Smooth Model ถ้ากด Space Bar นะครับ จะเป็นการโชว์เมนูย่อยขึ้นมานะครับ วงบัตรสีส้มอันนี้สามารถจะปรับไซส์ได้ แล้วก็ปรับ Strength เนี่ยก็คือความแรงของบัตรนะครับ Detail ก็จะเป็น detail ของบัตรเรา ถ้า detail เยอะเวลาปั้นลงไปเนี่ย face ของโมเดลจะเพิ่มเยอะ แล้วเราก็จะทำ detail เล็กๆได้นะครับ ถ้า detail น้อยมันจะไม่สามารถทำรายละเอียดเล็กๆ รายละเอียดย่อยๆได้นะครับ ส่วนการ undo นั้นก็กด Ctrl Z เลยนะครับ มันจะ undo ได้จำกัดจำนวนครั้งนะครับ undo ได้ประมาณ 10 กว่าครั้ง 20 ครั้ง ไม่ได้ undo ได้ไม่จำกัด ส่วนสำคัญของโปรแกรมนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายบน แล้วก็ตรงกลางด้านบนนะครับ จะเป็นปรับเกี่ยวกับขนาดของบัตร ความแรง แล้วก็ detail ทางด้านซ้ายนะครับ เครื่องมือเนี่ยมันจะแบ่งไว้เป็น 3 ส่วนในการส่วนบนสุดเป็นการปั้นเกี่ยวกับบัตรทั้งหลายนะครับ ส่วนที่ 2 เป็นการจัดการเกี่ยวกับ face ของโมเดล ส่วนที่3เนี่ยเป็นการเซฟไฟล์ การ Import ไฟล์ครับ อันไหนก็ตามที่เป็นสีส้มเนี่ยคือมันเปิดไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในบัตรที่ชื่อว่า draw เวลาเราขีดลงมาเนี่ยมันจะเป็นนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลองไปใช้บัตรอื่นกันบ้าง บัตร crease อันนี้ใช้ในการเก็บ detail ซะส่วนใหญ่ครับ ตัวต่อมาบัตร flatten เอาไว้ทำให้โมเดลตรงนั้นแบนมากขึ้น ปั้น hard surface จากบัตรนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ตัวต่อมาชื่อว่า inflate inflate นี้จะทำให้โมเดลนูนขึ้นมานะครับ เหมาะกับการทำพวกโมเดลที่เป็นเขาที่ยื่นออกมา หรือว่าอะไรก็ตาม เท้านิ้ว แขนขาที่ยื่นออกมานะครับ Pinch ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้โมเดลเนี่ยลีบเข้ามาหากันเป็นแหลมๆได้นะครับทำสันทำขอบทำอะไรแหลมๆได้ และตัวสุดท้ายก็คือ Smooth นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะสามารถใช้ได้โดยการกด Shift บัตรที่เหมาะกับการปั้นที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือบัตร Draw นั่นเอง แล้วมันจะสามารถเปิดตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ชื่อว่า Clay ถ้าเกิดติ๊กขึ้นมาจะเป็นสีส้มๆเล็กๆ เปิดการใช้งานอันนี้นะครับ เวลาเราใช้ Draw เนี่ย ปาดลงไปมันจะเป็นสันๆขึ้นมานะครับ มีสันซ้ายขวา อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับการปั้นดินจริงๆนะครับ โปะเข้าไปทีละชั้น ทีละชั้น กด Space Bar เพื่อให้ Strength มันเยอะขึ้น แล้วผมจะลองปาดลงไปอีกทีนึง มันก็จะนูนขึ้นมาเยอะกว่าเดิมนะครับ Space Bar ค้างไว้ ปรับ Strength ได้ Space Bar ค้างสามารถจะปรับไซส์ให้ใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะครับ ในบัตรทั้งหลายของมันเนี่ยนะครับ ถ้าเราเลือกขึ้นมาใช้แล้ว อันนี้มันยุบลงไปใช่ไหมครับ ถ้าเรากด Alternate มันก็จะเป็นการสลับด้านกัน ถ้าปกติมันปั้นและยุบลงไป ถ้ากด Alternate เนี่ยมันก็จะนูนขึ้นมานะครับ หรือว่าตัว Pinch ถ้ากดเนี่ยมันจะลีบเล็ก เหลือนิดเดียวเอง ถ้าเรากด Alternate ค้างไว้มันจะทำให้บวมขึ้นมาแทนนะครับ ส่วนบัตรอีก 3 อันที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือการเลื่อนโมเดล การหมุนและการสเกลนะครับ เราจะรู้ได้ว่ามันมีการเลื่อนหมุนสเกลเนี่ย ก็ให้สร้างโมเดลเพิ่มเข้ามานะครับ ไปที่ด้านซ้ายล่างเลย ผมจะ New Sphere ขึ้นมา แล้วก็มันจะมีให้เราเลือกนะครับ New Scene ก็คือซีนใหม่ไปเลย Add Object ก็คือ add ลูกทรงกลมนี้เข้าไปในโมเดลชิ้นนี้นะครับ ผมจะ add object เข้าไป และมันจะขึ้นเป็นตัวไกด์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเอาไปรวมมันตรงกลางจะกลายเป็นลูกเดียว ถ้าแยกออกมาจะเป็น 2 ลูก เดี๋ยวผมแยกออกมาแล้วกดคลิกไปทีหนึ่ง การเลือกชิ้นโมเดลพวกนี้นะครับ ให้เราคลิกลงไปบนโมเดลได้เลย จะเป็นการเลือกชิ้นนั้นๆนะครับ ผมจะเลือกชิ้นนี้ และลองไปใช้บัตรพวกนี้นะครับ Grab เป็นการเลื่อน เราจะต้องหมุนมุมกล้องไปนะครับ มันจะสัมพันธ์กับมุมกล้องเวลาเราเลื่อน ตัวต่อมาก็คือ Scale Scale นี้ก็จะทำหน้าที่ในการย่อขยายโมเดลนะครับ คลิกค้างไว้เลื่อนซ้ายขวาเลื่อนขึ้นลงก็ได้ ตัว Rotate ตอนนี้ถ้าเราจะเห็นการ Rotate ที่ชัดเจนนะครับ ผมจะลองเอาบัตร Grab มา แล้วก็ติ๊กตัวนี้ออกไปนะครับ Global มันจะกลายเป็นวงบัตรสีส้มและผม Space Bar เพื่อเอาไซส์เพิ่มขึ้น ดึงขึ้นมานะครับ ให้มันแหลมๆ เราจะไปหมุนดู Rotate นะครับ ถ้าไม่ได้เปิด global ไว้เนี่ย มันจะเป็นบัตรแบบนี้แทน ซึ่งทำให้เราเนี่ยสร้างลูกเล่นต่างๆได้นะครับ แต่ถ้าเราจะกด global ไว้ มันจะโดนทั้งชิ้นเลย เป็นแบบนี้ครับ หมุนได้ ก็สัมพันธ์กับมุมกล้องของเราด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้มุมกล้องนั้นนะครับ เราสามารถจะ snap ได้โดยการกด Shift ค้างไว้ แล้วกดเมาส์ขวาเลื่อนนิดนึง อันนี้มันจะ snap ด้าน front แล้วนะครับ หรือว่าเราไปด้านข้างแล้ว Shift ค้าง เมาส์ขวาค้างเลื่อนนิดนึง ก็เป็นการ snap เช่นเดียวกัน หรือเราจะกดตัว Z ก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมอยู่ด้านหน้ามุมประมาณ 45 องศาแล้วกด Z ไปทีหนึ่ง มันจะ snap ด้าน front ให้เราเลย ไปดูส่วนล่างสุดกันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยมันสามารถจะ import และ export ไฟล์ OBJ ได้ซึ่งดีมากเลยนะครับ การ export ไฟล์ OBJ เนี่ยเราก็จะเซฟแล้วไปทำงานในโปรแกรมอื่นๆต่อได้ บางทีก็ไฟล์นี้ไปปริ้นได้นะครับ การเซฟไฟล์เป็นไฟล์ของโปรแกรม Sculptris เนี่ยนะครับ ก็มาที่รูปแผ่นดิส floppy ตรงนี้เลยนะครับ เซฟแล้วเราก็ตั้งชื่อแล้วก็เซฟไว้ได้เลย เราจะไปดูสิ่งสุดท้ายกันนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญสุดๆ เวลาเราปั้นโมเดล 3D พวกนี้ครับ ก็คือ face ของโมเดล face ของโมเดลนั้นก็คือตัวนี้ครับ ให้เราเปิดตัวนี้ขึ้นมา wireframe เราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าโมเดลพวกนี้เนี่ยมันประกอบไปด้วยเส้น แล้วก็ face สามเหลี่ยมพวกนี้ โมเดลที่มี face น้อยเราจะทำรายละเอียดได้น้อยนะครับ โมเดลที่ face เยอะทำรายละเอียดได้เยอะ แต่ว่ายิ่งเยอะยิ่งหนักเครื่องเรา ยิ่งเยอะยิ่งเอาไปทำงานแอนิเมชันได้ยาก ยิ่งเยอะเราจะต้องใช้ทรัพยากรเครื่องของเราเยอะครับ ผมจะลองใช้บัตรที่เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดกับการทำงานกับ face ตรงนี้นะครับ ก็คือบัตรชื่อว่า Crease ถ้าเราเลือก Crease มา แล้วก็ปาดลงไปจะเห็นเลยนะครับว่าจำนวน face ของโมเดลมันเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก ถ้าเราปิดตัว W wireframe อันนี้ไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามี detail เพิ่มขึ้นมา ตัวนี้เนี่ยมันคุมไว้ด้วย detail ตรงนี้นะครับ ข้างๆบัตรตัวนี้อยู่กลางๆ ถ้าเราลองลด detail ลงมา แล้วปาดลงไป มันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นมาเลย เพราะว่ามันไม่มีการเพิ่ม detail ถ้าผมลาก detail ไปขวาสุดแล้วปาดลงไป จะเห็นว่ามันมี detail เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ face มันจะเยอะด้วย เยอะมากเลยเป็นยิบยิบย่อยๆเลย face ในโปรแกรมนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ด้านซ้ายล่าง โชว์เป็นจำนวนไว้ ตอนนี้เนี่ย 1,848 triangles แล้วนะครับ ก็คือจำนวนสามเหลี่ยมพวกนี้ เครื่องมือสุดท้ายที่อยากจะให้ไปดูนะครับ ก็คือ reduce brush เป็นการลด face แล้วก็ตัวที่จัดการเกี่ยวกับ face ทั้งหลายนะครับ ก็คือ reduce select ตัวนี้เป็นรูปกากบาท เดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ ให้เปิด wireframe ไว้ด้วยจะเห็นชัดเจน ถ้าเรา reduce select ตัวนี้มันจะลดทั้งหมดเลย detail ที่เราทำไว้บางจุดจะหายไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผม undo กลับมา ถ้าเราใช้ brush reduce ตัวนี้ มันจะสามารถลดเป็นโซนๆได้นะครับ โซนไหนที่ไม่ใช่ detail เนี่ย เราสามารถจะลดมันไปได้เยอะๆเลย ผมจะลอง paint ลงไปนะครับ อันนี้ลดเหลือจำนวนน้อยมากๆ ตรงไหนที่เป็น detail ของเราเนี่ย เก็บจำนวน face เก็บ detail ไว้ และสุดท้ายเนี่ยปิด wireframe ไป detail ยังอยู่นะครับ แต่ว่าโมเดลโดยรวมเนี่ยเหลือ face แค่ 4,000 เอง และสิ่งที่เป็นของตายแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราที่เป็น artist ที่ดีนะครับ ก็คือการฝึกฝนนั่นเอง เดี๋ยวผมจะลองทำปั้นโปรเจกต์ขึ้นมาให้ดูสักชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นตัวไดโนเสาร์ง่ายๆ สักตัวหนึ่ง เมื่อเราได้รู้จักโปรแกรมนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมเอาไปฝึกด้วยนะครับ ใช้เครื่องมือที่มันมีอยู่น้อยนิดเนี่ยให้ชำนาญ รับรองว่าเราสามารถเอาไปทำงานต่อในพวกโปรแกรมที่ซับซ้อนกว่านี้อย่างเช่น Zbrush ได้ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์และความรู้ในวันนี้นะครับ ผมอาจารย์พัฒน์จาก Right CG ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ